สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ สวัสดีตอนหัวค่ำครับยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ มันก็ย่างปลาปลาเด็ดเดียวเนี่ย อุ่นปลาเด็ดย่างปลาเด็ดเดียวไว้ กินกับข้าวครับ นี่ นี่ก็ปลายังเหลือปลาขอนยังเหลือเหลืออีกเยอะครับ นี่ก็เอามาเสียบไม้ย่างครับเสียบไม้ย่างเกลือครับ ย่างกินแบบบ้านๆง่ายๆครับ หมักเกลือแล้วก็เสียบเสียบ เสียบแบบนี้แหละครับ เสียบกินเสียบย่าง แบบบ้านๆง่ายๆ เสียบแบบนี้แหละครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆก็ประมาณนี้แหละครับ อาหารก็ แบบบ้านๆคือกัน ปลาหมอเสียบไม้ย่างโอ้ยังดิ้นอยู่เลย คงไม่ว่ากันเนาะยังดิ้นอยู่เลยนี่ ร้อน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  ไม้นึง เออพอดี ไม้เล็ก ไม้เล็กเอาไว้ฝั่งนี้ นี่ครับ แซ่บๆคือเก่าครับ แซ่บๆคือเก่าครับ เอฟ ซี ทุกคน ย่างเกลือกินแบบบ้านๆง่ายๆเสียบไม้ย่างเนาะ ไม้เสียบลูกชิ้นเลย มาเสียบ ทีแรกว่าจะ ทำแบบนี้ ไม้หีบนี้ก็ ไม่ได้ทำเอาเสียบเลยเสียบสดๆใหม่ๆแล้วครับ แม่หิวข้าวแล้วมั้งนี่ ประมาณกี่ทุ่มแล้วเนี่ย หนึ่งทุ่มแล้วครับ คงไม่สายแล้วมั้งเนาะ กินข้าวกินแล้วก็นอน นี่ปลาช่อน นอก นอกน้ำ นี่ยังเหลือหลายตัวอยู่นี่ เหลือแต่ปลาช่อนกับเออปลาหมอเหลือไม่กี่ตัวเอง สามสิบตัวแล้วมั้ง ปลาขอนจับวันนั้นนะครับ ปลาช่อนก็ จับด้วย แล้วก็เสริมด้วยปลา ใส่เบ็ด สองตัว <coughs> กินได้หลายวันครับ เอาออกกินทีละนิดเนาะเพื่อบรรเทา ประทังชีวิตกันเนาะ เลี้ยงชีพ อาหารแบบบ้านๆอร่อยดีเนาะ นี่ก็เด็ดเดียวไว้ เผื่อว่า ทำกับแกล้มเนาะ <laughs> ผักสะเดาแดดเดียวก็มี ว่าจะไปหาเก็บผักสะเดาแดดเดียว เอาเอามาลวกแล้วก็ ตากแดดเดียวไว้ผักสะเดาเดี๋ยวมันแก่เร็ว เดี๋ยวมันแก่ต้องเอาทำแดดเดียวไว้ครับติดตามคลิปหน้าครับเดี๋ยว จะไปหาเก็บผักสะเดามา ถนอมอาหารไว้ ทำ ผักสะเดาแดดเดียว ไว้ได้กินนานครับ เวลาออกเอาออกมากินก็ ไปนึ่งหรือไปลวกน้ำร้อนเอามากินก็ได้หรือกินเป็นกรอบๆก็ได้ ติดตามครับเดี๋ยว ขออนุญาตย่างก่อนครับ ย่างไปเรื่อยๆเนาะนี่ โอ้ไฟร้อนเนาะ ร้อนร้อนร้อน อันนี้ออกก่อนเนาะ ใช้มือ อีกอย่าง เป็นไรมั้งเนาะ ไฟแรงเกินไปบ่ ถ้ากินแบบบ้านๆที่แท้จริงก็โยนใส่ขี้เถ้าเลย ถ้าโยนใส่ขี้เถ้า ได้กลิ่นขี้เถ้า <laughs> กินกับขี้เถ้า อร่อยดีเหมือนกัน นี่ เมนูเด็ดเมนูแซ่บครับ เด็ดอีกแล้วเด็ดคือเก่า ช่วงนี้ไม่ได้ไปทำคลิปดักหนูดักกุ้งเลยครับ ไม่มีเวลาไปทำคลิปแบบนั้น ต้อง หาอยู่หากินแบบบ้านๆไปก่อนเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายหน้าปกก่อนเนาะ มันดูดีเนาะ ซูม ใกล้ ชัดไหมนี่ โอ้ชัดนะมั้ง โทรศัพท์ก็ เก็บความจำ ภาระเยอะเนาะโทรศัพท์เรา ไปติดตามครับเดี๋ยวจะถ้าสุกแล้วก็ ตักข้าวให้แม่กินแล้วก็ ถ่ายอัปเดตให้ดูอีกครับสวัสดีครับ เจียวปลาแดกบอง ปลาย่างเกลือครับเนี่ยปลาหมอย่างเกลือให้แม่กินก่อนครับ นี่ครับ นี่กับปลาเด็ดเดียวนี่ปลาช่อนแม่ ปลาช่อนเด็ดเดียวเพิ่งตากตอนเช้าเอง
อยู่กับเจ้าดุงบ่
นะครับ แซ่บๆด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน
จ้ะ
กินกับมือ
เสร็จแล้วบ
ถึง่จะอร่อยครับ ถ้ากินด้วยช้อนมันไม่อร่อยหรอกต้องกินแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกคน นี่ครับ
รีบนอนไงง่วงไหม
สนับสนุนโดยเภสัชบอดี้ไวเทนิ่งโลชั่นภาษากายของคนผิวสวย
ง่วงไหม หรอ
น่ากินไหมครับเอฟ
บำรุงร่างกายบำรุงโลหิตบำรุงประสาทเอโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดงเธอเป็นฉากมันจะยา
ซี ทุกคน แซ่บๆครับ
บ้านหรูๆก็ต้องคู่กับรถหรูๆเป็นเครื่องประดับ
ไอ้นั่นหน่อย
ซื้อในถูกกฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มมาจากอู่ที่เป็นลูกค้าเก่า
แบบไม่ไม่แห้งมาก เอาไปย่าง
โอ้โหเนี่ย
ของฉันเอง พวกเราอ่ะก็แค่จะข่มขู่นิดหน่อยถ้าไม่ขายถูกๆนะเราจะปล่อยคลิปที่เฮียแกไปเที่ยวแล้วให้เมียแกดูอ่ะแกก็เลยรีบตกลงราคาเลย
เจ้ามันนั่นเอง
นี่นี่นี่น้าก็คงสังเกตเห็นนะเนี่ย ว่าล้อเขาไม่มี
ไม่มีกระดูกอันนี้
น้ารู้แล้วค่ะรู้ว่าเนี่ยจะอะไรนักหนาคะ
มาก
นั่นสิคะ ไม่ขำนะซิล่าถ้าเขาจับได้ขึ้นมาทำไง อย่าให้เขาจับได้สิพูดแล้วพูดง่ายคือถ้าเธอหาไม่ได้จริงๆอ่ะน่าจะบอกฉัน
เจียวปลาเด็กบงอร่อยดีนะ
คุณเองก็ไม่มีปัญญาเหมือนกันไม่ใช่หรอ
แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆก็ประมาณนี้นะครับ
สมบูรณ์ที่สุด
แซ่บๆครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม